นี่ใครที่บอกว่าดูคลิปใครก็ยังทำตามไม่เป็นอินสรุปมาให้แล้วว่าปลาทูบินสวยๆบินสวยๆพอดีเลยครับทุกคนทำเหมือนพื้นเนี่ยอินมีเทคนิคมาฝากทุกคนแล้วบอกเลยว่าดูแล้วก็ทำตามได้จริงๆแล้วร้อยอย่างแรงทุกคนให้อยากเกือบจะบินจริงๆไม่รู้กรอบไหมไม่รู้ อือหือ ของเครื่องของเครื่อง อือหืออ๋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 อมาดูคลิปว่าอร่อยไหม ได้ปลาทูสดๆมาพอนีแล้วมีเทคนิคทำพันพลื้เนี่ยเดี๋ยวอินจะพาทุกคนมาลองทำกันแรกครับมามาแรกมาแรกตามมาตามมานี่
เริ่มต้นนะครับเราได้ปลาทูสดๆแบบนี้ควักทรายอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราเนี่ยก็มาเริ่มได้เลยครับผมอินจะจิกมีดตรงห้างแบบนี้นะครับจังหวะนี้ตรงระวังนิดนึงจะติดขีบเข้าจังหวะนี้ทุกคนต้องเอียงมีดแบบนี้เราจะไม่ดันจนสุดตัวปลานะครับไม่งั้นทอดเสร็จเนี่ยปลามันจะบินไม่สวยแล้วเราก็จะได้ปลาทอดที่ดูไม่น่ากินครับผมได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้หน้าตาปลาทูบินของเราประมาณนี้เลยครับ
มาครับลองมาดูช้าๆอีกทีนะวางปลาลงไปจากนั้นนะครับใช้มีดเราจะไม่กดอย่างนี้เราจะเปิดมีดแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆสไลด์ สไลด์ลงมา สไลด์สไลด์ขึ้นมานะครับต้องระวังคีบด้วยอย่าให้โดนคีบเขานะครับ พอมาถึงทองตรงนี้ให้เรานะครับนอนมีดเอียงมานีแล้วก็ค่อยๆสไลด์ไปนะครับเราจะไม่ทำไปจนสุดนะครับไม่งั้นปลาของเราถอดมาจะไม่สวยนะครับเนื้อที่ได้ประมาณนี้ทรายไม่รู้เด็กมันเก็บไปทำไร <laughs> อีกด้านหนึ่งกับผมเราผันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยไม่จิกมีดลงแต่เราจะทำการงัดมีดขึ้นเล็กน้อยแล้วก็สไลด์นะครับ สไลด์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 มาถึงทองเราเอานี่ครับหั่นมาพนีเอียงสี่สิบห้าองศาหรือองศาทุกก็มาดูแบบนี้นะครับเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นปลาทูบินเตรียมพร้อมนะครับจะบินแหละนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปปรุงรสกันได้เลย
เรื่องการปรุงเนี่ยตามสูตรของแต่ละบ้านนะครับจะโรยเกลือจะคลุกน้ำปลาจะใส่ผงชูรสอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกแต่สูตรเนี่ยอินจะใส่แค่เกลือนะครับถ้าเราใส่ส่วนผสมที่มีน้ำเข้าไปเนี่ยตอนทอดมันจะกระเด็นได้เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับผมได้เป็นปลาทูบินแบบนี้เรียบร้อยเราก็เอาไปทอดได้เลยนะครับอินเนี่ยจะทอดน้ำมันเนี่ยสองร้อยองศาประมาณนั้นเลยอาจจะสองร้อยสิบได้ไม่เกินนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแนะนำว่าให้เราเนี่ยเอาทีคีบนะครับจับห้างเข้าแบบนี้แล้วเราก็ลงทอดได้เลยครับทุกคนจังหวะนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับให้เนื้อปลาเขาเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยทุกคนขอยปล่อยเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็รอเวลาให้กรอบได้ทีนะครับอายาซีซั่นซั่วอย่างแรงทุกคนเนอร์หน้าตาออกมาประมาณนี้ได้เรียบร้อยเราก็ตักขึ้นจัดเซิร์ฟได้เลย